สวัสดีครับ
ตาย
อันมาจากไหนครับพระรัต
เราตายแล้วเรามาหาอยู่นี่
โอ้หลวงพ่อที่เคยอยู่นี่
นี่
เออ
เรามรณภาพไปแล้ว
เพิ่นบอกมาถือ
เออ ตายแต่นั่นละ
มาถือแข้งหัวกับเสาไฟฟ้าจริงว่ามันหันน่ะ
อืม ฝันฝันเห็นหลวงพ่อที่เราอยู่วัด
เออหาสองแล้วมาถือแข้งหัวกับเสาไฟฟ้าแล้วว่า
เราตายไปแล้วแต่ว่าเรา มาหาเราเป็นพระอยู่
โอ้
ตอนเราตายเราสึกแล้ว
โอ้ แต่ในความฝันนี่มาหานี่เราเป็นพระ
เออ
เป็นพระมาหา
เป็นพระมาหาได้มาหาเราอยู่
อืม ฝันแต่โดนยังนี่
โดนเตือนเลย
อืม
สามสี่มือแล้ว
โอ้สามสี่มือแล้วตั้งแต่เราอั่น
ฟังวันพระนี่นะ
โอ้ฝันวันวันพระ
พระที่แล้ว
ที่ผ่านมานี่สองมือสามมือ
เออ ของเจ็ด
เรา เรามาเรามาบอก เด็กขึ้นมาจังได
เรามาหาเจนี่แหละ
อืม ฝันเห็นเราซื่อๆ
เออ
แต่เราบ่ได้บอกเลขบ่ได้บอกอิหยัง
บ่ เรามาเที่ยว
อืม
แต่ว่าเราตายไปแล้ว เราตอนตายเราเป็นโยมนะ
แต่ว่าเราเคยบวชอยู่วัด
เออเราเคยบวชอยู่นี่
วัด นี่อืมครับ
เราอยู่กุฏพูดแล้ว
สึกไปแล้วเราค่อยไปตายเนาะ
อืม
จังไดระบาดนี่ โดนๆมาหาพญารัตนี่พญารัตแต่ก่อนนี่ฝันแม่นได้แต่เฮามา ตามพญารัตแต่ก่อนเนาะ
เที่ยวตัว
ตีเอา
อืม
ตีจังไดระบาดนี่พระ พระมาหา
พระกัน เจ็ด อะไรก็สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวศีลเราอะ พระ แม่งงานนะ
จังไดเขาเข้าใจบ่นี่สองร้อยยี่สิบเจ็ดศีล
ศีล
อืม
ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
เออศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
อายุเราได้บ่นี่แม่รัต
เจ็ดแปดเนี่ย
อายุ อืม
อายุเจ็ดสิบแปด
อายุเจ็ดสิบแปด แต่พ่อใหญ่รัฐสิตีเป็นนั่นอิหยังก็ศีล สองร้อยเจ็ด
พระ ถือพระถือศีล
พระถือศีล
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
โอ้สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ บัดนี้อายุเราเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
กลับมาก็สิเจ็ดแปดแปดเจ็ดจนตัว
อืม
ตีเป็นเท่านั้น
เอาเอาตัว ทีไรก็เป็นหางว่าวเนาะ
เนี่ย
อืมถ้า ถ้าพระมหา พระรัฐตีเป็นตัวนี้อ่า เอฟ ซี ผู้
พระกับน้ำเจ็ดนี่แหละ
อืมอ่าผู้รับชมอยู่นี่ตีเป็นตัวใด ฝันว่าแค่พระมหาซื่อๆ แบบว่าเคยหูจักกันเคยอีหยังเนาะสมัยเรามีชีวิตอยู่
อืมก็บวชอยู่น้ำกันนั่น
โอ้แต่ก่อนพญารัตบวชอยู่น้ำกัน บัดนี้ต่างคนต่างศึกออกไป
เออ
บัดนี้เราศึกออกไปแล้วเราก็ตายบัดนี้
อืม
บัดนี้มามาเข้าฝันวังสองสามมื้อนี่มามาเข้าฝันหา
มาวังวันพระเนี่ย
อืม
พระที่แล้วเนี่ย
แต่ว่าในในความฝันนี่บ่แม่นเป็นโยมตอนศึกออกไปเนาะเป็นยังเป็น
บ่เป็นพระ
เป็นพระอยู่ อืมเอา เอาจังไดล่ะ อ่านพวง
หืม
ตีตามเรานั่นบ่ เอาตามเราเลยบ่ เอาถ้าถ้าผู้ใดเอาตามเราก็เอาตามนี่ถ้าผู้ใดสิตีเป็นตัวอื่นก็ลองตีเบิ่งเนาะ
อืม
นะไว้เราตีให้ซ้ำนี่
ก็อยู่กับคน มักคนบ่มัก
อ่าครับ ยังก็ ร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งสองเจ็ดเราก็อายุเจ็ดสิบแปด
ศีลพระยังร้อยยี่สิบเจ็ดสองร้อยยี่สิบเจ็ด
เออ เออสองศูนย์สอง สองสองเจ็ด
เออ
ว่าย
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดกับ
เอาเขียนก่อน
เจ็ดแปด
กับเจ็ดแปด
เดี๋ยวสิเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาบอกกับเราไปก่อน
สองสองเจ็ดกับเจ็ดสิบแปด
จักหน่อย
นะครับอายุเพิ่นอายุคนที่ตายเนี่ยอายุเจ็ดสิบแปด แต่ว่าผมสิตีตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเด้อ
ตีเพิ่มดิตีเพิ่มตีเขียนเพิ่มให้
แมน แม่ละตีเพิ่มบ่
อืม
เอาเพิ่มน้ำผมบ่ ตายแล้วตายก็ต้องเป็นศูนย์เด้ ห้ากับเจ็ด ผมก็ตีตีศูนย์เจ็ดน่ะตัวหนึ่ง ตีใส่เลขเจ้าของนี่แหละ
เออ
<laughs> แม่นบ่ให้รัด
เจ็ด เอาก็ศูนย์เจ็ดแปดเนี่ย
ฮะ
ก็ศูนย์เจ็ดแปด
เออ
อายุเราเราตายแล้ว
แม่นอายุคนตายเนาะเจ็ดสิบแปดเนาะ
เออเนาะ
ได้หลายหางอยู่
ได้หลายหางอยู่ตัดตัดออกมานั่นน่ะ
อืม
เต็มหน้ากระดาษพอดี
<laughs>
เอานี่ละ แล้วก็
สองสองเจ็ด กับศูนย์เจ็ดแปด
เอาไปตัดเอา
น้ำนั่น
เอาซ้ำนั่น
ได้หลายตัวแล้วว่า
แต่ว่าพ่อใหญ่รัฐบอกว่า อายุเจ็ดสิบแปดเด้ผู้ตาย
ก็นี่เด้
ก็อยู่ในนี่เนาะอยู่ในศูนย์เจ็ดแปดให้เพิ่นตัดเอา
แม่น
เอาก็ศูนย์เจ็ดแปดตายก็ศูนย์
อืมท้ายกระสุน
ตายกับศูนย์
สินผ้าเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดคอ
อืม พระกับน้ำเจ็ดอยู่แล้วแล้วว่านะ
มากับน้ำเจ็ด
อืม ก็เอาเขียนไปตามนี่ละสองสองเจ็ดเนาะ ก็บ่แน่ละพี่น้องอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขแนวทางเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่รัฐปกติก็แต่ก่อนมาตามเรากับฝันแม่นอยู่ตลอด เลขเราก็สิบ่หลายตัวดอกแต่ว่าเที่ยวนี้ได้สามตัว ได้สามตัวที่จริงเราบอกเจ็ดแปดเด้ สองตัวนี่ อายุ อายุพระ นั่นเนาะ แล้วว่าเขามาเพิ่มใส่ว่าตายก็เพิ่มใส่ศูนย์
ก็ศูนย์
ศูนย์เจ็ดแปด
มันก็ศูนย์เจ็ดแปด ก็ตัดออกก็ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแปดแค่นั้น สองเจ็ด
สองเจ็ดก็ได้แค่นั้นแล้วสองสอง
แม่นอืมสองสอง
สองเจ็ด
ก็ทำนี่
เขียนให้เบิ้งใช่ปะ เดี๋ยวบ่เขียนให้เบิ้งสิ บ่นั่นอีกเดี๋ยวเขียนให้เบิ้งจักหน่อยก่อนถ้าตัดเนาะ บ่เขียนตัวใหญ่ดอก อันนี้ก็จะเป็น สองสอง
อืม
สองเจ็ด
เดี๋ยวซ้ำนั่น
เอออันนี้ก็จะเป็น ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดแปดนี่ ซ้ำนี่
มาหลายตัวมาหลายหาง
บ่หลายดอกเพราะว่าเด็กวิรัตเวลาเราฝันเราก็จะตีบ่หลายตัว
เอาให้เราถือจากบาทนะ
อ่ะให้เราถือ ถือโชว์จักหน่อยครับ
นี่
อ่ะพี่น้อง
นี่ความฝันของ
พ่อรัฐ
พ่อรัฐ
นะครับเป็นความฝันเด้อพี่น้อง
ผู้เฒ่านอนเฝ้าวัดนอนเฝ้าปราสาทเด้อคือกันเด้อนี่พ่อนิรัตนี่
บ่ได้มาตามเราโอ้ โดนหรอ
โดนแล้วบ่ค่อยพ่อแล้ว
มาก็บ่ค่อยเห็นเรา ลังเทียเราก็อยู่ลังเทียเราก็บ่อยู่เนาะอ่ะตัวเลขตามนี้เนาะ อันตัวน้อยๆนั่นแอดมินตัดให้เนาะตัดมาจากสองสองเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดแปด ตัดสองตัว ลังเทียผู้ที่ ได้เบิ่งไปเนี่ยเอาไปเสี่ยงโชคอาจจะเป็นโชคลาภเนาะครับ จังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ อ่ะพอละครับพอ
โอเคครับผมอ่ะ ขอบคุณพญารัตน์หลายนะครับผมที่มาเล่าความฝันให้ฟังนะครับเนาะ
ครับ
เอาไปแล้วบัดทีนี้เรา
อ่าครับขอบคุณแล้วไปได้แล้วพอจะนั่นแล้ว
เออ นี่นะครับเด้ออยู่ในปราสาทนะครับ
อันนี้ก็ เป็น ปราสาทอยู่ข้างวัดคือกันเนาะ
คุณ ไปแล้วครับคุณไปแล้วไป
แต่ก่อนเราเคยบอกให้ฟังว่า
ไปกุฏิเราจะไปกุฏิแล้วแล้วนะ
แถวนี้นี่เป็นหม่อง
ไปกุฏิเราแล้ว
ฝังศพฝังหยังเราเคยฝันเกี่ยวเราก็ได้ตัวเลขโชคลาภไปหลายเที่ยวต่อหลายเที่ยว
กุฏิที่เราเคยบวชเป็นพระนะครับคุณกุฏิเรา แล้วก็มานอนอยู่
แต่บ่ได้มาตาม
กลับมานอนคือเก่าหลังจากศึกแล้ว
เที่ยวนี้
นะครับเอาสองสองเจ็ดกับศูนย์เจ็ดแปดนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ
ท่านมาหาเราก็ต้องแวะนะครับต้องแวะหา พ่อใหญ่รัก ฝันแม่นนะครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเอาไปพิจารณาเบิ่ง
หนึ่งการกดติดตามนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ่มักบ่ชอบเบิ่ง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม